Check check one two one three. Yep, yep. SBK City สมุทรปราการ BIGHIP SBK City ตัวกู run home town พอกูเริ่ม spit เดี๋ยวเรื่องมันคงยาวงั้นกูขอสาดขอเล่าอยู่ในกฏกติกา
grpow
no foul ขออนุญาตโชว์พาวจุดตั้งต้นก็อยู่บางปู47 49เคหะโนรีใช้ชีวิตอย่าง underground แต่ว่ากูไม่ยอมแพ้ทุกคนมาต้องเอาทำให้บ้านเกิดกูกลายเป็น
ทุกคน กูทำ
top town ท่องเที่ยวมีที่หนึ่งคือเมืองโบราณฟาร์มจระเข้เรามาได้กลับไปตามกาลช้างสามเสือคือจุดเด่นของปราการแล้วก็ตากลางปูมีนกอยู่ตามทางที่ให้ความรู้ก็ชื่อโรงเรียนป่วยหัวที่กูต้องขอบคุณทั้งหมดคืออาจารย์
จุด
เมืองนี้เจ๋งจริงไม่เชื่อคุณลองเข้ามาตั้งใจฟัง ฝากไว้มีของกินตลอดทางไม่ว่าเวลาไหนถ้าคุณต้องการมันบางปูตรงไปอีกนิด ซอยนี้คอมมันเล็กซอยโรงงานแพร่กษาก็ไปได้เช่นกันถ้าเลยไปอีกหน่อยเลี้ยวซ้ายก็บางนา และเกิดคุณไม่เข้าใจผมบอกแล้วให้ตั้งใจฟังราม ฟังการพูดหมดจังหวะต้องใช้อีกพันวันต้องเขียนอีกพันคำถึงรู้เรื่องดำบันขออนุญาตโฟครับเพราะมันคือ show time ตามสไตล์ฟิตเป็นกันจนไฟฮิตกันจนกระจายซิปกันมันจนหายคิดจนเด็กมันอายชิดไอผมจะ fly หลัง10วิคงได้กลับร้านอาหารก็ตอนดีกว่าครับถ้าผมจะตายชาวเอา ABK City สีนังคลินโลที่ที่ต้องที่นี่อยากทำบุญต้องวัดพระสมุทรเจดีย์ไปฝั่งพระประแดงอีกฝั่งของ city งานเจดีย์ประเพณีประจำปีหรือจะเป็นโยนบัวรับบัวที่บางพลีที่พูดมาคือ real เซคือเรื่องจริงภูมิใจนำเสนอไม่ได้เอาหน้าตาเดหรือจะเอาด้านมือของเมืองประการเด็กช่างไล่ฟันกันวันสถาปนา รุ่นพี่ผมก็ขึ้นศาลอาญาพี่ผมบางคนก็มีเรื่องค้าเรื่องยา ไม่ว่าที่ไหนก็มีดีและไม่ดีมันไม่มีที่ไหนที่จะดีมากก็ไม่หรือว่าไม่มากก็ดีแต่ที่ผมกำลังเสือให้คุณเล่าไปสืบกันต่อวันนี้ SPK City เว้ย สมุทรปราการ you know man you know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  man.